สบายดี พากันออกมาเมืองเด้อพี่น้อง พานางคิงออกมากินตำ เพิ่นจะกินตำรวมมาสั่น ก็เลยมาเฮือนน้องสาวส่วนน้องสาวออกมาพร้อมร้านนี่นี่แหละ ร้าน ร้านตำ พากันมานี่ อยากกินว่าให้มันซื่นปากเนาะคนไข้ก็กินตำรวมมาสั่น
เด้อ
เลยพากันมาร้านนี่แหละนะ
ลาบพ่อ
สั่งไปแล้ว
กินไฟกินซ่า
สบายดีนะตา
เออ กินบ่นะเออสบายดีสบายดี
สบายดี อันนี้น้องสาวแม่มอนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้ก็น้องคือกันเด้อตอนมาเฮือนแล้วเด้อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนอยู่ในเฮือนนะออกมาจะได้ถ่าย
ถ้าเอื้อยไปกินตามแซ่บ
เออมาชวนเพิ่นมากิน
ตำรวจแซ่บ
ตำรวมอันนี้ก็ร้านสาวข่อยอันนี้ก็ได้
กินน้ำบ่เออมอน
ฮะ
สั่งแล้วตามมันนะ
สั่งแล้วสั่งแล้ว
จะจะหมัก
โอน
เอออะไร
เบิ่งในร้านสาวข่อยนี่
กินขนมทางแย่งกันแน่นอนสบายดีแล้วนะสบายดีเพิ่นเนาะ
สบายดีป่าลุงแน่ สบายดีป่าลุง โดยเออสบายดีป่าลุง
ร้านหน่อยกินขนมอันนี้ ทางร้านหน่อย
กินขนมอยากมานำกันเลย
หน่อยกินขนม
เอามานำกับร้านสาวสองร้านนี่
บ่ได้เพื่อนบ่ชุดนี้
พากันออกมาข้างนอกเปลี่ยนบรรยากาศ
ตำตำเต็มเต็มเจ้าบ่กินเด้อ
นางคิงอยากกินตำรวม
กินขนมกินน้ำ
<laughs> มันซื่นปากมันเป็นไข่กินข้าวบ่แซ่บ สั่งเลยเด้อตำก็ได้
เดี๋ยว
มาเบิ่งพี่น้องสีสันตำรวมแต่แซ่บบ่มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ โอ้ตกใจ
กินได้บ่
ตำกินตำ มาพี่น้องสบายดีเด้อ
ไม่อยาก
มากินตำหัวส่วนกันเด้อ เปลี่ยนบรรยากาศออกมาข้างนอกเข้ามาเมือง ตำรวมพี่น้องมาแซ่บๆ แม่
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินตามเด้อ
บ่ลืมกล้องยังบ่ลืม เป็นปีเลยมันบ่ได้มาหาน้องสาวพี่น้องน้องลูกพี่ลูกน้องกันเด้อ
เชิญบ่ลืมกัน
รับไปมอง
อืมอืม แต่บ่กินกันเนาะมันเผ็ดเนาะ บ่กินเนาะเผ็ด
จะสิกินได้บ่เผ็ดได้นี่
อันนี้เจ้านี่อ่ะอ่ะกินขนมอ่ะ
เออ กินนมหั่น
กินขนมเจ้าสองคนสองคนน้องเด้อกินนมกินน้ำเด้อ กินมันเผ็ดนะนางเด้อ
มาเด้อมาเด้อลูกหลานมาสุขุทุกคน
สองสาวเจ้า
กินน้ำแม่เด้อ
ใช่บ่อืมครับกินน้ำผู้สั่ง
แซ่บ โอ้จักห่านละบาดนี้
มันคือโล
เดี๋ยวมากินนะบัดนี้จักห่าน
จะซื้อมากินอยู่เพื่อนก็ได้
โอ้ยเผื่อหอดเพื่อนขายเครื่อง
แต่ต้องยางเนาะเป็นยังหมัด
ใส่
อืมถูก
มาพี่น้องแซ่บสุดยอดเลย
มันก็เออมอนมาหมัดเลย ถ้าทั้งเจ้าตักตักมันสบาย อันนี้มันอยู่ นะ
เอาแล้ว
ทำกับเพชรเรียกมองเลย เจ้ากินบ่ได้เพชร เขียบหมูสุกก็บ่กิน
นางคีเพิ่นอยากตำมันสื่นปากเพิ่นนะเลยพาเพิ่นมากินตำ ให้น้องสาวพามาแม่มอนก็บ่ฮู้ดอกว่ามีร้านตำอยู่นี่ เพิ่นคนในเมืองเพิ่นฮู้อยู่ไสก็เพิ่นฮู้เบิดอันนี้
เออแซ่บเนาะทำกัน
และ เดี๋ยวมื้อกินได้นางถือ ไปแล้ว นางกินได้เจ็บมือ เบิ่งให้มีตอนน้ำมัน อืมปลานี่ก็บ่มีตอนน้ำมัน
กินยังบ่กินเขียบหมูหืม
ของคุณยายแหละ
ทำของบ่ผักนะ มีวิวทำของบ่แล้วผัก มันจะร้านนะผักนางเรื่องของ
แคมของห้างในไสแคมของเขายังบ่เห็นห้างต่ำแคมของ
ตาม
นอกจากเขาไปกินแต่น้ำมะพร้าวแคมของ
มันบ่อึดเนาะรอจ่ายเดียวนั่นน่ะจนเลิกไปแล้ว
มันบ่เห็นมีห้างต่ำแคมของ
แล้วพาไปกินคืน แล้วสิว่าจังได๋เนาะ
มันมีต้นคำบ่
เลิกเนาะ ไปคิดอยู่ ร้านผักกินแต่หึง
มันมีแต่ข้าวเปียกข้าวปุ้น
เขาเห็นบุญบ่หรือว่าจังไดมีอยู่นะเอาตามเนาะมีน่ะ ยามบุญนี่ก็ปุ้นก็ปิ้นก็มี
ข้าวปุ้นข้าวเปียกน่ะมีอยู่แต่ว่าตำแบบนี้น่ะมันบ่มี
เอามัก มันมักไปกินอยู่อันนั้นสโมสร ขบวนมันแซ่บบ่อยู่มันบ่แซ่บ ในความเอื่อยหมอน ลักษณะขีบมันยาก
เปลี่ยนติ
เปื่อย ก็มันเปื้อนมือเราบ่เป็น
เดี๋ยวเอาใหม่
อืม
ก็
กินเองละ
เอาสองขีบบ่เป็นเลยเนาะ
มาเอาให้กูกิน
มันมื่น
อันนี้ไม่เอาให้นะ
บ่วงเขาเด้ จักโดด
ขึ้นไป
เขาเอาเพชรคนใดเด้อ
อันนี้บ่เผ็ดได้นี่
เพชรจะค่อย
เขาเห็นบ่เผ็ดบางเทื่อนะ
เพชรบ่คือ เพชรมันจะหมด กินน้ำไปที่หมดว่าเออ
อืมเผ็ดหลาย
หลาย
ขอบคุณมัดเดี๋ยวหมอม
ที่นี่ก็เจ้าเมียนไม่ไม่ไปหูบแต่เขาขายไม่ไปหูบด้วยพี่น้อง ยำตับตับตับ ขายไม่เต็มไม่ไปหูบ
ราคาหนึ่งเซนพวกดูเนาะเขาขายเนี่ย ตามเสือ เมื่อวันนี้จะมาเป็นผงค่ะมาใหม่ก็ทอดมากก็ทอด อืม มันสิความ
มันมีหลายตัว
เอาพักอัน
คันสามสิบนี่ก็พอกิน คือ
อันนี้ก็ได้นะ
หึ
อันนี้ก็ได้ตำรวมมันหาว่ามันบอก
บ่ฮู้แล้วเพิ่น
นี่ละหาสิตำรวม
เราบ่ได้ตำทะเล
ตำทะเลแหละตำรวมตำรวมทะเล
แม่นตำทะเลต้องมีทะเลใส่ต้องมีกุ้งมีหยังใส่เป็นตำทะเลอันนี้ตำรวม
หกสิบ หกสิบ มีกุ้งมีปลาหมอปลาหมึกมีกระบอกกระโต
เอออันนั้น เออ
อืม
ถ้าตำทะเลหกสิบอยู่เซโนก็หกสิบ
กินเงิน
กุ้งสองโต อืมอันนี้หยัง
ไม่เดียวนะ อันนี้ก็มีบะกุ้งกับมัน
อันนี้หันตำรวมเป็นตำทะเล ตำทะเลแล้วก็มีแล้วบอก
ก็ลูกชิ้นครับอันนั้นเนาะมันก็
ก็ว่าเอาตำรวม
อันหน่อย
เราคือเห็นตำทะเลอยู่เชโนน่ะเขาใส่กุ้งสองโต
ไม่เดียวเนาะ
แล้วบอกเอาเอาตำนี่ดีก่อน ปูก็บ่มี หมึกก็บ่มี เอิ้นตำทะเลแล้วกุ้งสองโต ร้านริมทางเด้อพี่น้องรักลายหมดนะเด้อ บ้านริมทางก็ได้ได้ยินแต่เสียงรถ
มันจะตั้งอันหนึ่งเนาะแคปก็ดู
อีกอันหนึ่งก็อะไรล่ะ พอจะแปะ
กาแฟ อย่าหยอกมันอย่าหยอกมันร้องญาติมันอย่าหยอกมันอย่าหยอกมันอย่าหยอกอย่าเย็นนี่
อย่าหยอกมันนะลูกมันกัดเด้อ อย่าหยอกมาเด้อ
เบอร์
มันจะกัด
บ่จริงบ่นิ่งเด้อญาติเด้อ
มาตีมือ
เดี๋ยวข้ามไปเลย
เออ
นางนี่บ่กินอันนั้นอันนั้นนะ
ฮะ
เลือดหมูบ่กินข้าว
เอา กินไม่ได้นะมีแต่น้ำมัน เขาบ่ได้บ่แม่นว่าทอดหนังเขานะเขาทอดน้ำมันเลยนะนางผิดน้ำมัน
นะ อืม โอ้บ่กินเนาะอ่า
เอาคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อออกมาเด่นในเมืองนี่ โอเคบายบายนะ
ค่ะ